ก็กราบสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ Toy Story C เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาล่าแอดมินหน่อยนะครับ แต่กลายเป็นว่าผมอยู่ตี้กับแอดมินนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ พวกถิ่นเด็กในเซิร์ฟมันบอกว่ามันอยากโดนพันอะไรเงี้ยมันห้าวเนี่ย เดี๋ยวผมต้องจัดหน่อยวันนี้ต้องเจอหน่อยแล้วพวกนั้นน่ะ ได้ข่าวว่าเก่งไง พอแบบโดนชุดเดียวพันตายอะไรงี้มีปะ ก็อย่าลืมแบบ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ก็ ไปเจอกันใน safe zone อ่ะแต่ผมจะยิงแบบให้เกลี้ยงเลยอ่ะ พวกแบบคุมเซิร์ฟอะไรเงี้ย เจอกันใน safe zone เลยครับ ไป มาครับผม ตอนนี้ผมตีกับแอดมินละ ช่วยแอดมินหน่อยแล้วกันว่าจะมาล่าแอดมินสักหน่อย
ที่สองเลยเหรอ
โอ้วันนี้เพจเยอะว่ะเอาปรับใหม่นะ เรื่องรูปโปรโมชั่นอะไรก็ เหมือนเดิมนะครับ ตามคลิปที่แล้วเลยนะ ที่ผมให้ดูอะประมาณนั้นเลยครับ อันนี้ก็ขอเล่นกับแอดมินหน่อยไว้โชว์ตึงหน่อย แอดมินเข้า stream ขอมาช่วยหน่อยแล้วกัน
จีน็อตจีน็อตพูดได้ปะ
ผมยังไม่สบายนะ
จีน็อต
ได้ครับผม
อันนี้เล่นนานยังจะกว่า
ฮะ
เล่นนานยัง
เห็น stream ก็มาเลยครับเนี่ย
ฮะ
เห็น stream ก็มาเนี่ย
เล่นมากี่วันแล้ว
เล่นมาเมื่อวานครับ
ไม่ ก่อนหน้านี้
อะไรนะ
ก่อนหน้านี้เล่นมากี่วันแล้ว
เล่นมากี่อะไรนะ
ก่อนหน้านี้เล่นมากี่วันแล้วเฮียไม่คุณไม่ได้ยินเหรอ
สองวันสองวันครับ วันนี้กับเมื่อวานครับ
เมื่อวานเมื่อวานกับวันนี้อะไรลื่นกว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
วันนี้ลื่นกว่านะ
เพิ่งเล่นเนี่ยครับ เห็น stream ก็เข้าเกมมาเลยครับ
ไม่ไม่ไม่แบบวันนี้ลื่นขึ้นไหม
อ๋อลื่นครับลื่นลื่นลื่น
ลื่นขึ้นกว่าเมื่อวานเนี่ย
ใช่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 
พอดีเรื่องไปแก้
แล้วมันมาแล้ววะ
มันนุ่ม เองอย่านำมาหล่ะหรือว่าย้ายพี่นะ
โอ้ยปืนอะไรวะเนี่ย ปืนอะไรอะไรยังอ่ะ
เองนำก็ได้นะเดี๋ยวตาม ไปเล่นห้าร้อย เองนำนะเดี๋ยวเดี๋ยวตามให้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบตาย
ไม่ได้
โอ้ โอ้แอดมินกู <coughs> ผมใส่หัวแล้ววะเนี่ย ใส่หัวผิดแน่เลย เอาแอดมินตายเลย
พี่น้องแตกปะ
ปล่อย
แตกหมดแตกหมด
โอ้ย ใช่ว่ามันยังไม่ติด
ไอ้มินแบกนะดิ
เชื่อเลย ฮะ
ผมตายเนี่ยไอ้มินแบกหน่อย ไอ้มินไม่แบกผมเลยว่ะโอ้
โอ้ย ทำไมผมถึงต่ออย่างนี้
เหมือนเดินเล่นเลยอะผมเนี่ย
ไม่เหมือนเมื่อวาน
ขอแม็กธนูหน่อยแอดมิน
ได้ได้ได้
ผมไม่เกียจกดนะผมไม่ได้เปิดมาโคร ล่วงเลย
เฮ้ยลดห้าร้อยสักตัวดิ
แม่ลดแล้วเล่นในผมหมดละ
สองตัวกดเก็บปะ
อ๋อไอ้หอห้าร้อยมันน่าจะถึกกว่านะ น่าจะไปสองสองนะ สองสองนะสนนะไอ้มินนะ ไอ้มิน
ฮะ
เสื้อสองสองน่าสนนะ
สองสองอ่ะ
เออ ชวนได้มินเลย เล่นโซนก่อนก็ได้ปะ เดี๋ยวทับพี่เขียน โอ้ยเผลอปั๊มยา เอ้าเอ้าเอ้า <coughs> เก็บโล่หมดเลยนี่มา มาแล้วปะ เข้ามากันแล้วเว้ย
เข้ามาเข้ามา เข้ามาจริงนะ
หลังเข้า โอ้ <coughs> แตกเลย เยลลูอะไรวะเนี่ย หนึ่งปั๊มยาเลย โอ้เยอะเกินไปพี่ชาย <coughs> โอ้ เอส หก ผมแตกเลย ยังยัง เอส หก เอ้ยห้าร้อยยังไม่ออกลง กับพัน เขาโหดเกินผมเขาเยอะเกินผมไม่ไหวหรอก เอาไอ้มินหาย เอาไอ้มินไปเซิร์ฟไหนวะเนี่ย ไปสองสองเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ไปอยู่สองสองไอ้มินดีกว่า ไปตัดคลิปไปห้องสองสองเลยนะครับ <coughs> มาหนีมาสองสองละเซฟโซนผมไม่ไหวละ เยอะเกิน ใครไม่ไหววะกับพวกเองอะ เยอะชิบหายเลย อ่ะขอแก้สองสองหน่อยเว้ย จะแบกไอ้มินเอง สู้ๆนะไอ้มินเดี๋ยวผม ผมเล่นไม่คมหน่อยนะแบกผมด้วย
อัดคลิปด้วยปะเนี่ย อัดคลิปด้วย
อัดอัดอยู่อัดอยู่
ตอนนี้จะไม่
ตายหนึ่ง ตายสองเก็บไป
คนละเซตอะ เฮ้ยโอ้
เป็นไง
stream อยู่อะยังเหมือนได้ stream เลยวะ โคตรดีอ่ะ
<laughs>
อย่า
เอาคนละเส้นเลยคนละเส้นเลย
แล้วกู เออ
เป็นไงสองสองผมชิวแล้ว เป็นไง
ให้อัดคลิปแบบลื่นเลยนะใช่ปะ
ครับผมใช่ใช่ใช่
อันนี้แบบเหมือนเหมือนลื่นขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เลื่อนเนี่ยเลื่อนอยู่เลื่อนอยู่
ไม่ขึ้นนะ
เรามันไม่ตายเกิดสองสองเหรอ
เออทำไมเราไม่ตายเกิดอ่ะ ทำไมตัวแรกเมื่อกี้ ผมคิดว่าเองตายเมื่อกี้
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ทันเมื่อกี้ ตามไม่ทันเลย
เขาไม่ลงมาหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาน่าจะสลับตัว
โอเคสลับตัวด้วย เดี๋ยวเขาลงมานะไม่รู้ใครลงมาเปล่า ถ้าเขาไม่ลงพี่ก็ไปหนึ่งหนึ่งเลยก็ได้
ทุกตัวจะไหวปะล่ะ
โอ้สี่ตัวนะ
เอาตัวตึกปะล่ะตัวตึกโดดอ่ะ
อ่ะได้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 ไปไป
มันโดดแบบโดดใกล้หน้าโซนได้เลย
อ๋อได้ได้ได้
แต่ว่าจะได้โดดหรือเปล่าอีกเรื่องนะใช่ปะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
มันมันโซนสีอะไรอ่ะจำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูลองดู
ดู stream มา
เดี๋ยวหาก่อน
<coughs> ไปเจอกันโซนนะทุกคน มาตอนนี้ก็ลงโซนละมาขอเจอหน่อย โอ้โหไม่กะให้ขึ้นเลยอ่ะโอ้โหเยอะกว่ายิงอะไรวะน่ะ ไม่ไหวละไอ้สัตว์ ไม่ไหวแล้วว่ะ ผมไม่ไหวแล้วทุกคน ขอหน่อย
ที่ปอกผมปอกเอง
ขอจัดพันหน่อยนะครับ
ฮัมตะเลีย อุจิฮา
ขอจัดพันหน่อย
เจ้าพันเลยเหรอ ใช่โห
อามินมาผมจะขึ้นไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เออพวกเองล่อกูปะเนี่ย
ขอแคมป์ก่อนได้ป่าวพวกนาย อร่อยไหมพวกนี้มีสองพันอะไรป่ะเนี่ยมีพันเปล่าสองพันเปล่า
แป๊บนึงนะมึงล่อกูปะเนี่ย
ไม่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 ผมเล่นคนเดียว
จริงๆแล้ว เพื่อนมึงตายเอาตายเอาดิ
โอ้โหไม่ทันขึ้นอะไรอ่ะเซ็ตเปาะเกิน
ใจเล่นน้อยตั้งใจเล่นน้อยตั้งใจเล่นน้อย
ไม่ทันขึ้นอ่ะโดนยิงแล้ว
โอ้ก็ตั้งใจเล่นหน่อยดิก็รู้บ้างดิเวลาขึ้นอ่ะไม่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 สักแต่จะขึ้นอย่างเดียวเลย
มาตั้งใจเล่นดีกว่ามาช่วยมึงก่อน
สักแต่จะขึ้นอย่างเดียวเลย ให้เป้าอะไรนะ อยู่ไหน มันขึ้นตุก ด้านล่างตัวหนึ่งนะเดินอยู่ เหมือนหลายตีเลยวะด้านล่าง หมดเลยหมดเลยตัวนี้หมดเลยหลายตีเลย
ตึกหนูก็มี
เหมือนเหมือนมันต่อยตึกนี้ตัวหนึ่งอะ แล้วก็ตึกนี้ มันเพิ่มมาอีกสอง ตัดฟ้ามาแล้วนะ ขึ้นบันไดแดงแล้วขึ้นบันไดแดงแล้ว ด้านบนแล้วนะบนหัวแล้วบนหัวแล้ว บนหัว ได้ยินใช่ปะ แล้วก็ข้ามสะพานมาตัวนึงนะ ไอตัวเด็กข้ามมาข้ามสะพานมา
มาละ อย่าบังไอ้มิน ไอ้มินโดดไปโดดไป ไอ้มินโดดไป
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เกือบตายเฮีย พันกับตก
เจ็ดตัวตาม ไม่จำเป็นต้องโดดตามก็ได้นะเมื่อกี้
ชั้นสามชั้นสามจีน็อตชั้นสาม
โอ้โหมีบอกด้วยเวรเลยไง เดี๋ยวตั้งใจเล่นกันนะครับคุณดู พันกับแตกกับเมื่อกี้อ่ะโอ้โหดีจุ๊บ โอ้เขากะวินร้อยเลยปะเนี่ย เอาหน่อยเว้ย ทำมาทำมา โอ้โหเหี้ย <coughs> โดดเลย ตายอีกแล้วอะไรวะกูหงิดวะ โอ้ แอดมินตาย โอ้ เฮีย หนึ่งหนึ่งเละ พันเตกเลย อะไรวะหนีหนึ่งหนึ่งแล้วผม ไม่ไหววะ ไปเจอห้องหนึ่งแล้วไปทุกคน มาผมหนีมาหนึ่งละไม่ไหวละโซนเมื่อกี้ โหผมโดนเป็นขี้เลยอะ ไอ้มินถามว่าผมรอซื้อเขาน่ะ <laughs> ว่าผมไปเปิดกล่องก่อนกล่องที่เหลือของเมื่อวานนะ เปิดดูด้วยนะ ขอไอ้หกมา แต่เมื่อวานตอบโคตรดีอะหัวพันมา มาขอเชื้อห้าร้อยหน่อยกัน อะไรพายไม่ไปตายเลย พวกเขาจะหนึ่งหนึ่งป่ะเนี่ย แล้วมีพวกอันนั้นบอกไว้นะไอ้ ไอ้ตัวไก่พวกข้างล่างอ่ะบอกว่าจะสองจะสามอ่ะ เกรียนเกิน เฮ้ยเจอแล้ววะ ใครทักมาวะ ขอห้าร้อยคืนหน่อยครับ ขอห้าร้อยคืนหน่อย ได้ครับ แปดช่องเหรอเปลี่ยนเป่ากัน อะไรอีกอะ เขา นี่ไง อ่าประมาณนั้นแหละแปดช่อง ปุ๊บ กับโดนชุดเดียว ผมลืมใส่เป๋าอะ ไม่ตายเกือบตายน่ะ <laughs> เขาอะไรวะเขาเรื่องของอะไรของเขาน่ะ
ไม่หมด
เขาพูดอะไรวะผมได้ยินอ่ะ
ว่าจะไปครับ
อ่า มาใส่เป่าละ ตาย เออตายครับผม เอาเว้ย ได้หนึ่งเซตแล้วว่า ขออนุญาตหนีมาหนึ่งหนึ่งนะครับ safe zone ไม่ไหวอ่ะพันแตกเลยคุ้มมันเห็นได้ห้าร้อยเนี่ย เสียพันได้ห้าร้อย เดี๋ยวเขาลงมาต่อวะ เอส หกวะรอบนี้ขอเล่นห้าร้อยแล้วนะพี่ชาย ขอ เอส หก เอส หกก็ได้มามามา อืมตัวนี้หัวนี้ แม็ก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  มาสี่ สี่เจ็ดแบ็คพอ
เป่าเนี่ยเดี๋ยวขอเป่าเล็ก
เหลือเหลือ
ขอเป่าเล็กหน่อย
โอ้ไปทิ้ง
ให้ผมขอกระเป๋าเล็ก
อ๋อขอกระเป๋าเล็ก <coughs> มาแปดช่องหน่อย ลืมผมปิดกระเป๋า โอเค safe zone ไม่ไหวขอหนึ่งหนึ่งเลยแล้วกันน้องชาย เยอะขนาดนี้ โอ้ยยิงไม่โดนถ้าไล่ยิงโดนนี่ก็ตายละ เอื้อ มาเองตั้งเลย อ๋อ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  อะไรของเขาเนี่ย โอ้ เขาเล่นมึนจัดเลย ต่างคนต่างมึนแล้วมาตอนนี้ก็เวลาเกือบ เอ้ยเที่ยงคืนแล้วมั้งเวลาเนี้ย แม็กจะหมดแม็กจะหมด <coughs> ผมไม่สบายนะยังไม่หายนะครับ โอ้ใส่สโคปไม่ได้เลย ตั้งแบบ ไม่ให้ไม่ให้ผมยิงโดนเขาก่อนนะโล่เขาออกห่างอ่ะ อ้าวยิงต่อด้วย ไอ้นี่มันหัวหมอวะ โอ้โห ตอนนี้ก็ไม่มีใครลงมานะผมก็จะปิดคลิปนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมแบบคลิปหน้าเซิร์ฟไหนผมไปเซิร์ฟไหนก็รอดูเลย เดี๋ยวทำคลิปสนุกๆมาแบบเรื่อยๆนะครับแนวคลิปยาวๆประมาณยี่สิบกว่านาทีสิบห้านาทีขึ้นไปประมาณนี้นะครับผมก็ไปแล้วครับจุ๊บๆเจอกันนะคลิปหน้าทุกคน บายเสียพันฟรีเลยเย็นลู่โอ้